สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนวลศรีสารสิทธิ์ ประธานกลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหมบ้านท่างาม การจัดตั้งกลุ่มก็จัดได้มาถึงสิบปีแล้วค่ะ ก็การดำเนินงานก็ได้ดีตลอดมาค่ะ การบริหารแต่มาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางกลุ่มของเราประสบปัญหาภัยแล้งค่ะ เลี้ยงไหม การผลิตก็บ่เพียงพอต่อการตลาดค่ะ ในเรื่องการผลิตผ้าค่ะ ก็เลยไปเขียนโครงการและประชุมกันกับสมาชิกกลุ่มขอกู้ยืมเงินหมุนเวียนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อมาต่อยอดในการบริหารของกลุ่ม แต่แล้วก็ได้เงินมาตามที่ความต้องการของสมาชิกกลุ่ม มาบริหารของกลุ่ม มาซื้อเส้นยืนค่ะ เพราะว่าเส้นพุ่งเขาใส่ของเขาเอง
หลังจากกู้เงินมาแล้วก็ได้มาซื้อไหม แล้วก็ได้มาต่อยอดภายในกลุ่ม แล้วก็มีกำไรดีขึ้นค่ะส่งลูกค้าทัน
แล้วก็การที่ว่าได้มาแล้วเราก็มาแบ่ง แบ่งสรรปันงานกันว่าตามความสามารถของแม่ๆที่ว่ามีความสามารถแบบใด ไผทอผ้าคลุมไหล่สีธรรมชาติเอาไป ไผทอผ้าซิ่นตีนแดงของ จี ไอ ของบุรีรัมย์เราก็รับในส่วนตรงนี้ไปค่ะ การที่ว่าได้เงินมาเราก็มาบริหารกันในกลุ่มการต่อยอด และการที่ว่าบริหารเงินว่าก่อนจะถึงการส่งในสามเดือนก็ประชุมกันอีกรอบหนึ่งว่าไผพร้อมหรือยัง คันบ่พร้อมมีสินค้าที่ขายบ่ทันได้ ทางกลุ่มก็รับเรื่องไว้ถ้ามีการตลาดเข้ามาว่าสิรับซื้อผ้าแบบนี้แบบนี้ ของผู้นั้นผู้นี้มีแล้วก็สิไปหาคนคนนั้นค่ะ แล้วก็ช่วยกันขายค่ะ เพื่อเอาเงินส่งกองทุนค่ะ และอีกอย่างหนึ่งเราก็มีเงินออมของของกลุ่มเราก็เป็นการต่อยอด มีกำไร การที่ว่าผลิตเพิ่มมูลค่า เพิ่มสินค้า เพิ่มปริมาณของเราในการตลาด เราก็มีเงินปันผล มีกำไรทุกๆปีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายละมุดศรีมงเงาผู้ใหญ่บ้านบ้านท่างามตำบลพุทไธสงอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับพูดถึงเรื่องของกลุ่มมันไหมบ้านท่างามนี่เนาะครับผมก็เห็นจัดตั้งมาแต่โดนแล้วที่มีความเข้มแข็งเป็นหนาเป็นตาแก่หมู่บ้านดูแลกันดีการพัฒนาคุณภาพและปริมาณผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเพราะว่าที่เป็นเงินสนับสนุนหรือเงินหมุนเวียนจากภาครัฐพร้อมด้วยเงินออมของกลุ่ม บริหารกันได้ดีมีผลกำไรปันผลทุกปีนะครับ การแบ่งการแบ่งแยกงานของสมาชิกกลุ่ม ที่รับผิดชอบเฮ็ดได้ดีทุกคน
การที่ว่าขายการตลาดค่ะ เราก็ขายในออนไลน์ ขายในชุมชน ขายในนอก ในนอกชุมชนค่ะ ของเราเนาะค่ะ การสร้างความมั่นคงในด้านอาหารค่ะ เราก็สิมีบักหุ่ง มีผักแมงลัก มีบักเขือ ค่ะ มีบวบ มีพริกค่ะ พริกก็สิอยู่ในป่ามอนพู้นล่ะค่ะ มีต้นเข้าไปข้างในในป่ามอนเนาะค่ะ ก็สิมีต้นสับวางระวางค่ะ มาค่ะหัวหน้า มีสับวางกับต้นมอนเนาะค่ะ ค่ะ มีพริกค่ะ มีพริก มีกล้วย มีทุกอย่างค่ะ สร้างฮอดความมั่นคงด้านของสัตว์ค่ะ มีการปลูกหญ้าไว้ให้งัวในส่วนที่ว่า นี่ค่ะ มีมีทุกอย่างเนาะค่ะ ที่ว่าปลูกได้ ก็คือปลูกของอยู่ของกินค่ะ ครบครันล่ะค่ะ เป็นพริก เป็นผัก เป็นบักเขือไว้ท่าซุปท่าหยังก็เป็นอาหารยามมื้อเช้ามื้อแลง ลางมื้อก็เอาไปแลกไข่ เนาะค่ะ <laughs> คือมีหยังก็แลกกันกินไปค่ะ การที่ว่าได้เงินทุนตรงนี้มาเนาะค่ะ ก็สิเฮ็ดให้ สตรีในหมู่บ้านในชุมชนสมาชิกกลุ่มของเราค่ะ มีความสุข มีงาน มีรายได้ เป็นงานที่ว่าอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวดูแลลูกหลานเป็นความสุขตอนบั้นปลายของชีวิตตอนที่ว่า อยู่ในวัยเลี้ยงหลานเลี้ยงดูแลพ่อแม่ที่สูงวัยเนาะค่ะ เป็นความสุขและก็ยินดีสำหรับ กลุ่มอาชีพของกลุ่มกลุ่มนี้ค่ะ และก็ขอขอบคุณ พัฒนาชุมชนอำเภอพุทไธสงและกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีมองเห็นความสำคัญของกลุ่มในตรงนี้ สวัสดีค่ะ